เรื่องเล่าผี ตอน รถไฟสยองกลางป่า ก็วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง หลอนรถไฟสยองกลางป่า นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของผมหรอกครับผม เป็นเรื่องที่ผมไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตมา และรู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยอยากลองเอามาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมเป็นลูกติดพ่อครับ สมัยผมเด็กๆมักจะร้องงอแงไปทำงานกับพ่อด้วย ติดพ่อมากถึงขนาดเอาเชือกผูกเท้าไว้กับขาพ่อ เพื่อที่จะตื่นไปทำงานกับพ่อด้วย ครั้งหนึ่ง พ่อผมต้องไปทำงานตอน5 ทุ่ม ตอนนั้นผมอยู่ป.3 อยากไปทำงานกับพ่อมากๆ แต่กลัวพ่อไม่ให้ไปเพราะพรุ่งนี้ต้องไปเรียนหนังสือ และพ่อผมมักจะแอบลุกจากเตียงเพื่อเตรียมตัวไปทำงานโดยที่ผมยังหลับอยู่ ผมเลยเอาเชือกผูกปลายเท้าพ่อไว้กับปลายเท้าของผม พ่อผมจะตื่นไปทำงาน เชือกจะกระตุก และผมก็จะตื่นและขอไปด้วย <coughs> สรุปว่าด้วยการตื้อของผม ผมก็ได้ไปทำงานกับพ่อในที่สุด ขบวนที่ไปวันนี้เป็นขบวนรถสินค้ามีหัวรถจักร1ตู้ ตู้สินค้า12ตู้ และตู้พอหอ ตู้รถสัมภาระมีเครื่องห้ามล้อ ซึ่งตู้นี้คือตู้ที่พนักงานใช้ทำงานอยู่บนรถขบวน มีพอหอรอพอรอรอพ่อผม และไอเด็กติดพ่อร่วม3ชีวิต ขณะที่รถไฟแล่นไปเรื่อยๆ เวลาขณะนั้นประมาณตี 2ก็เกิดเหตุการณ์หัวรถจักรเสีย จะต้องจอดรอเปลี่ยนหัวรถจักรใหม่ ตอนนั้นจอดนิ่งๆรอหัวรถจักรใหม่มาต่อ กลางป่าเขามืดๆไม่มีไฟ ในตู้พอหอนั้นมืดมาก เพราะหลอดไฟบนตู้เสีย ผมเดินออกมาที่ท้ายตู้พอหอ ซึ่งท้ายตู้พอหอนี้จะมี
คล้ายคล้ายพวงมาลัย
ซึ่งเอาไว้ห้ามล้อ ผมยืนเกาะเอาไว้มองไปรอบๆก็ยังพอเห็นอะไรบ้างจากแสงพระจันทร์ ผมมองไปรอบๆเห็นเป็นป่า ภูเขา ดูแล้วไม่น่าจะมีบ้านคนแถวนี้ <coughs> ขณะที่ผมมองเพลินๆอยู่นั้น ผมสังเกตเห็นแสงไฟสปอตไลท์สว่างๆมาทางหัวขบวน เหมือนจะมีรถไฟอีกขบวนวิ่งสวนมา ผมก็ไม่สนใจแต่พอขบวนเริ่มเข้ามา ผมก็มองไป พอขบวนรถเข้ามาใกล้ เป็นขบวนรถโดยสารตู้โบกี้แปลกมาก เหมือนเป็นโบกี้ที่เลิกใช้งานแล้ว มันดูเก่าและโทรมมาก รถไฟขบวนนั้นวิ่งช้าๆผิดสังเกต ผมมองไปที่ตู้โดยสาร เห็นผู้โดยสารนั่งกันปกติ แต่ที่แปลกคือทุกคนนั่งหันหน้ามองกันและกัน หน้านิ่งๆจ้องกันอยู่ เขาจ้องหน้ากันเองนะครับ ไม่ได้มองมาที่ผม แต่เมื่อผมมองไปสักพักผู้โดยสารเหล่านั้นก็เริ่มหันมามองที่ผมพร้อมกัน ตอนนั้นผมรู้สึกแปลก แปลกๆแล้วต่อมาทุกคนก็เริ่มยิ้มให้ผม แต่ปากของแต่ละคนค่อยๆกว้างขึ้น กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบถึงใบหู ตอนนั้นผมอึ้งบอกไม่ถูกว่ากลัวหรือเปล่า แต่มันก้าวขาไม่ออก ผมยืนดูรถขบวนนั้น ค่อยๆวิ่งผ่านไปช้าๆ ทุกคนยังยิ้มมาที่ผม และขบวนนั้นก็ค่อยๆวิ่งหายไปในความมืดเข้าไปในป่าอีกด้าน ผมยืนเกาะอยู่ที่พวงมาลัย ห้ามล้อ ตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก ไม่รู้ยืนตรงนั้นมานานแค่ไหน จนพ่อเดินมาเรียกให้เข้าไปในตู้เพราะหัวรถจักรมาเปลี่ยนแล้ว ขบวนรถของผมจึงค่อยๆวิ่งจากจุดเกิดเหตุนั้นไป ต่อมาถึงสถานีปลายทางในตอนเช้า ผมยังไม่เล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อฟัง แต่ถามพ่อว่าเวลานั้นที่เราเปลี่ยนหัวรถจักรอยู่ ได้มีขบวนรถโดยสารวิ่งสวนมาหรือเปล่า สวนมาหรือไม่ พ่อบอกไม่มี เพราะทางนั้นมีแค่รางเดียว คือรางที่ขบวนผมอยู่
จะมีขบวนอื่นสวนมาได้อย่างไร
แค่นั้นแหละ ผมกลับเข้าไปนอนในรันนิ่ง และยกเลิกการเที่ยวในวันนั้นทุกรายการ ทั้งที่พ่อจะพาไปเล่นน้ำตก และเมื่อกลับถึงบ้านผมก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าตรงนั้นเคยมีอุบัติเหตุรถไฟตกจากตู้โบกี้ตกเขาด้วย มีผู้เสียชีวิตมากมาย และหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยงอแงร้องตามพ่อไปทำงาน แต่ขอไปบ้างนานๆที ตอนนี้ก็อ่านจบแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ